ทักทายสวัสดีพี่น้องมาอีกแล้วมื้อนี้มาทำบุญเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยอากาศใส่ฟ้าหมอ
อันไอ้แดนไปเอาแล้ว
อันคุณครู โมทนาบุญสาธุนำซักไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ
ไปกับเพื่อนละหมอวัดศรีวิรัต
ยัง
ไปเฮ็ดคอนเทนต์เนี่ย พระใหญ่เด้อ หน้าตัก21 เมตร
อยู่
ไปเฮ็ดคอนเทนต์เด้อ
อยู่ใส่ก่อนนะ
วัดเจริญศิลป์ค่ะ
โอ้บ่จ้า จ้าจ้าอยู่ดีมีแห้ง จ้า
มือกระถินไปกัน
นี่ละ เพิ่นอยู่ในเขียนไว้อยู่
8 9
เออ
เอออยู่ไหนน่ะเออ
ไม่มีนะไม่
อ่าน
เป็น มีเบอร์ชัวร์บอกเลย สาธุ จ้า
ได้อยากให้ไปสอบไปที่นั่น
จ้า หอยแขนหอยขาไปน้ำเพิ่นนี่ล่ะจ้า จ้า ดีละ ซอยกันจ้าต้องไปซอยกัน
พี่น้องเฮ็ดนำกัน
จ้า
เอาไปเฮ็ดในน้ำกันนะ
เย็น
จ้า
ปากตา
มันก็เย็นเพราะว่าที่ว่าพัดลม น่าก็จะว่าไปตั้งโคโลโคโลก็ได้ตรงไหนเนี่ย เฮ็ดบ่ละมื้อนี้
อันของใหม่มันก็คือของเก่าเด้
มื้อสอนมาเด้ ฮะ
เย็นคือผู้เฮ็ดล่ะพ่อ เออ เย็นคือเจ้าของ
ปัจจัยได้255 บาทเด้อจ้าเด้อ
อ่า
กระดาษให้ เงินอยู่ในนี่แหละ วางเรื่องก็ได้
แย่งไปฮอดประเทศเยอรมันพุ่นเด้อ
จ้า ใคร
ที่แจงเฮ็ด
บอก
อันนักบัดนี้เพิ่นโทรมาหานาเอิ้นหาเอื้อย
บอก
เออเพิ่นว่าโอ้เพิ่นคือนั่งอันแจ้งทีวีแท้เนาะเพิ่นน่ะคุณนายเยอรมันเว้าเอื้อย
อือฮะ
มื้อวันตั้งแต่อัน
เอาเกาหลีเกาหลีกับเวียดนามก็เข้ามาหาเนี่ย
เออ เยอรมัน
ไปฮอดเยอรมัน แสดงว่าเราพิมพ์ภาษาไทยบ่เห็น
เราก็ค้นหาเบิ่งเบิดอันที่เฮ็ดคลิปเฮ็ดอันนั้นโอ้เราเฮ็ดคลิปหลายแท้นี่
แม่นเราเคยทักเข้ามาแต่ฉันบ่รู้
ปานนี้โพธิ์ทองพุ่นน่ะ
จักบ่เห็น บ่เห็นนั่นเห็นชื่อเรานามสกุล เดี๋ยวสิสังเกตเบิ่ง
เออ
จังตอบกลับไปอยู่
ที่เยอรมัน เพิ่นได้ผัวเยอรมัน
เอ้ยดีใจฝากเดี๋ยวฝากบอกนำแหน่ถ้าเพิ่นเห็น
อืม
เพิ่นก็เบิ่งแล้วจัง
เออเพิ่นละว่า
นี่ ก็ตั้งไว้อยู่ ตั้ง
เพิ่นเห็นเอื้อยนั่งอยู่หั่นน่ะ
ก็เลยไป จ้ะ
แม่เราสิเขียนให้
ไปสวนมาบ้านไปบ้าน
บ่เคยออกน้ำ ออกน้ำเลยแม่ อันนี้
ไม่มีสัญญา
นี่กูแปดซ้ำเลย
อะไรได้ยังแบบว่ามันได้ไป เราไปสูง มีแต่ไฟ ไฟ
ไปช่วยกันก็สิเย็นก้อน
จับ
มันว่ามันพูดให้
แล้ว
แล้วเราก็แนว เรียนไปได้เด้อ กราบ อิมินา
สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
Mayaṃ bhante
visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ ฉามิ
สรณังคามานังนิธิตัง
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ต่อไปเข้าคำถวายทานท่านนะโมพร้อมกันเด้อ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสีละวันตัสสะ
ภิกขุสีละวันตัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
อิมานิ
อิมานิ
ภัตต
นิ
ภัตตานิ
ปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่ท่านผู้ทรงศีล
แด่ท่านผู้ทรงศีล
จงรับ
ผู้ทรงศีลจงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตตาบุตรี
บุตตาบุตรี
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงได้รับผลบุญ
จงได้รับผลบุญ
ที่ข้าพเจ้าได้รับในวันนี้
ที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้
ถ้าตกทุกข์
ถ้าตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
เมื่อมีความสุขแล้ว
เมื่อมีความสุขแล้ว
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สาธุทานังเทติ
สาธุทานังเทติ
สีลังเทติ
สีลังเทติ
ภาวนังเทติ
ภาวนังเทติ
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ
อาเวลาสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้ง หลาย
จงได้
ได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเทอญ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ยัญจะโข ทักขิณา ทินนา
สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตัง ทีฆะรัตตัง หิตายะสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา กาลัญจะ ภิกขูนัง อนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ
ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ